เวลาเราออกแบบงานวิศวกรรมเสร็จแล้ว อาคารส่งมอบแล้ว ตัวไกด์ตัวนี้มาใช้ในประกอบในแนวทางต่างๆ
โดย คุณบุญศักดิ์ เกียรติจรูญเลิศ
ถ้าพูดถึงเอาเรื่องโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นที่สำคัญเนี่ยผมว่าองค์ความรู้เรื่อง อี เอ็ม ซี Management กับ อี เอ็ม ซี Guide สองเรื่องนี้ผู้บริหารลงมาถึงระดับคนที่ปฏิบัติการเนี่ยให้มีความเข้าใจ เหตุเหตุผลที่ผมนำเสนอตรงนี้ เพราะว่าในสถานประกอบการโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่เหมือนที่อาจารย์สวิทย์พูดถึงนะ เพราะวันนี้เนี่ยที่เรามาอบรมทั้งหมดเนี่ยคนกว่า สองร้อย คนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยก็พูดได้ว่าเขาเพิ่งทราบว่าเรื่องนี้มันมีความสำคัญ แสดงว่าเรื่องนี้ขาดความรู้ อันที่สองที่เราพบว่าทั้งสองร้อยที่เนี่ยเกือบทุกที่พูดเหมือนกันหมดเลยว่าเขาขาดช่างที่เชี่ยวชาญที่มีความรู้เรื่องเหล่านี้โอเคงั้นเราจะเติมตรงไหนก่อนหลัง ในการเติมที่จะทำให้สถานประกอบการหรือกลุ่มที่เป็น medical เนี่ยเขาแข็งแรงขึ้นมันถ้าเราพูดถึงองค์ความรู้เข้าใจก่อนให้มีความรู้ความเข้าใจก่อนนะแล้วค่อยมาผลักดันในเรื่องของมาตรฐานไกด์นี่ก็ถือว่าเป็นแนวทางปฏิบัติที่สำคัญอันหนึ่งก็คล้ายๆมาตรฐานนี่ไกด์ของ Japan ไม่ก็ตอบพี่สมศักดิ์ไกด์ไกด์ของ Japan จริงๆเขาเนี่ยเอามาจาก ไอ ซี เลยเกือบเป็น ไอ ซี นะครับแต่หลักคิดของเขาเนี่ยเวลาเราออกแบบงานวิศวกรรมเสร็จแล้วอาคารส่งมอบแล้วตัวไกด์ตัวนี้มาใช้ในประกอบในแนวทางต่างๆเช่นผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยหรือหมอหรือพยาบาลห้ามเปิดมือถือเนี่ยนะที่เป็นลักษณะบลูทูธเด็ดขาดในพื้นที่ที่อันตรายนะครับซึ่งเราเข้าไปโรงพยาบาลไม่มีตรงไหนเขียนเลยนะว่าห้ามเราเปิดบลูทูธนะมีเกือบทุกโรงพยาบาลไม่มีทุกโรงพยาบาลในประเทศไทยไม่มีโรงพยาบาลไหนซึ่งญี่ปุ่นห้ามในยุโรปในยุโรปบางประเทศเนี่ยเขาไม่เอามือถือเข้าในบางพื้นที่เลยห้ามเด็ดขาดเลยนี่คือความคิดในเชิงความปลอดภัยก่อนนะครับไกด์เนี่ยไม่ได้ลงทุนมากเลยนะครับไกด์เนี่ยคือเป็นแนวทางที่เอามาใช้เพื่อให้สถานที่ประกอบการนั้นปลอดภัยเมื่อกี้ที่เมื่อกี้เราพูดถึงว่าเพราะนั้นสถานประกอบการเนี่ยมันจะต้องมีการย้ายมีการโยกเพียงแต่บอกให้ชัดว่าในการที่เอาช่างเข้ามาติดตั้งจะต้องมี วิธีการติดตั้งให้ได้ซึ่งแทมก้าเขามีทำคู่มืออยู่แล้วโอ้เมื่อเดินสายเลยก็มาเขียนนะครับว่าคุณต้องเป็นไปตามเกณฑ์นั้นก็ได้หรือวสทก็ได้นะครับเพียงว่าใครจะเป็นคนกำหนด รายละเอียดเหล่านี้ในสถานประกอบการผมเชื่อว่าอันนี้ก็ต้องมอบหมายผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขหรือ ฝ่ายบริหารเนี่ยอาจจะทำเป็นไกด์ขึ้นแล้วผมเชื่อลดต้นทุนได้ ไม่ได้เป็นการเพิ่มต้นทุนเป็นการลดต้นทุนของสถานประกอบการแล้วก็ลดความเสี่ยงด้วยความเสี่ยงที่บางครั้งที่มันมีอาจจะก่อให้เกิดวิกฤตได้นะครับซึ่งมันจะลดต้นทุนตรงนั้นได้อันนี้ก็ขอเสริมพี่สมศักดิ์นะครับครับ